ไป
พิธีสำคัญอีกหนึ่งพิธีนะคะ สำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ขอเสียงคนโสดด้านหน้าเวทีหน่อยค่ะ คนโสดเดินเข้ามาด้านหน้าเลยนะคะ เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ เชิญเลยนะคะ เชิญเลยนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะ ใครที่กำลังรอช่อดอกไม้ช่อนี้อยู่นะคะ
ขอเสียงญาติจากเจ้าบ่าวหน่อยเร็ว ญาติเจ้าบ่าวขอเสียงหน่อยเร็ว เอาพี่น้องทางเจ้าสาวขอเสียงหน่อยเร็ว
ผู้บ่าวมาจากสารคาม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวกลับหลังหันนะครับผม
หน้าเวทีพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วขอมือหน่อยแล้ว
เตรียมตัวนะครับผม
เจ้าสาวพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยว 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 พ่อเจ้าสาวคือโสด
พ่อเจ้าสาว พ่อเจ้าสาวก็โสดนะคะ
อ๋อ แล้วอยากแต่งรอบสองแล้ว
แต่งรอบสอง จะแต่งกับคุณแม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ดีเลยค่ะ จะได้จัดงานอีกหนึ่งรอบ เพราะสิได้มาร้องหมอลำอีกแล้วเนี่ย
เออ อีหลี แต่งอีกรอบนึง เดี๋ยวข่อยสิมางานอีกรอบนึงเด้ ทำสัญญาจ้างไว้เลยนะครับผม
หน้าเวที เตรียมตัว หนึ่ง สอง
เมื่อกี้ซ้อมนะครับผม
ซ้อม ซ้อมก่อน
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ฮะ
พ่อใหญ่นี่เรารู้จักนำเขาบ่นี่
รู้หาแล้ว แล้วสิรับดอกไม้
อ๋อ โอเค หนุ่มโสดเด้นี่เนาะ
โสดบ่ โสด
เตรียมตัว
หน้าเวทีพร้อม หนึ่ง สอง สาม
ไป
เยี่ยม เยี่ยม
อาจารย์สต๊อป
ได้อีหลี เอ้า
ขอเรียน ขอเรียนเชิญ
นะคะ คู่นี้ต้องแต่งอีกรอบนะคะ สัญญากันแล้วนะคะ สัญญา สัญญากันแล้วนะคะ สัญญากันแล้ว ต้องแต่งอีกรอบนะคะ
ครับผม
สิจ้างบีมิวสิกมาอีกรอบนะเนี่ย
ทำสัญญาจ้างไว้เลยนะครับ ปีหน้าแต่งแน่นอน
เดี๋ยวเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นิดนึงค่ะ นิดนึงค่ะ
เราจะสัมภาษณ์คนที่รับดอกไม้ด้วยนะครับ ตามปกตินะครับผม ใช่ค่ะ ขอเรียนเชิญ
อุ้ย เล็งไว้เหรอ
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 ไม่ได้การแท้ ป๊าด แม่นขนาดนั้น ขออนุญาตสัมภาษณ์ด้านบนได้ไหมคะ ได้วันแต่งหรือยังคะ
เอาเร็วๆ นี่เลย จังบ่ได้เมือ เอาเร็วๆ นี่เลย แม่น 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 แม่น
ขอเสียงแน่ อยากให้แต่ง ขอเสียง
คุณแม่บอกว่ายังไม่ได้แต่งนะคะ
กันนะครับผม โอ้
กำลังจะจัดงานแต่งให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวนะคะ โอ้ น่ารักมากเลย ดีใจด้วยนะคะ อุ้ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้บอก มื้อนี้วันที่ 27
กุมภาพันธ์นะครับ 27 กุมภาพันธ์ ปี 69 นะครับ เป็นงานมงคลสมรสระหว่างพ่อเจ้าสาวและแม่เจ้าสาวนะครับผม ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ร่วมงานมงคลสมรสปีหน้า วันนี้เวลานี้นะครับ
ค่ะ
ครับผม จ้างไว้เลย
ทำสัญญาไว้เลย โอเค ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวของเราด้วยกันละกันนะคะ น่ารักมากเลย
ครับผม
ขอบคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวเราด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
เพิ่นว่าให้ม่วนให้ม่วนต่อนะคะ ขอบคุณด้านหน้าเวทีเราด้วยค่ะ ช่วงนี้อ่ะ เป็นผลงานเพลงสาๆ กันบ่ เออ สาๆ กันเนาะ